Behold the mystical and magical Pancake Tower! On every floor awaits a new world, each guarded by cookies wielding special powers. But the threat of the oven is growing near. And the only thing that can save the tower is the shining heart of a brave cookie.
และนี่ก็คือเกมใหม่จาก ไอ พี CookieRun ตะลุยหอคอยฝ่าดันเจียนกับเหล่าผองเพื่อน ฝ่าฟันเหล่ามอนสเตอร์และบอสประจำชั้นมากมาย พบกับคุกกี้แบบใหม่ดีไซน์เฉพาะเวอร์ชันนี้เท่านั้น เช่นนักธนูสุดเท่ Mechanician สุดน่ารัก และ fighter พลังเพลิงดุดันไม่เกรงใจใคร บทขยี้ศัตรูด้วยหมัดทั้งสองข้างคุกกี้พริกไทยบด ลอบเร้นซุ่มยิงจากระยะไกลคุกกี้เปลือกเลมอน ดาบมนตราวาลีคุกกี้ครีมโซดา และคุกกี้หน้าเก่าอีกมากมายขนกันมาแบบจัดเต็ม แล้วพบกันใน CookieRun Tower of Adventure ทดลองเล่นครั้งแรกในงาน G-Star ที่ปูซาน ระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึง สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม